สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ วันนี้อยู่กับพวกเราใน MM Podcast ครับผม วันนี้นะครับผมเราอยู่ใน topic ของ Beauty for You กันเลยใช่
ใช่ค่ะ
โดยที่วันนี้นะครับเราจะมาบอกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเครื่องสำอาง แล้วก็การแต่งหน้านะครับผมว่า
What
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเราก็สามารถแต่งหน้าออกไปมอได้ เราก็สามารถแต่งหน้าออกไปใช้ชีวิตได้ครับผม
ใช่ค่ะ
โดยที่วันนี้เนี่ยเรามีพิธีกรหนุ่มสาวสองคนที่จะมาแชร์เรื่องราวนี้ให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ อยู่กับมิวมิวกิรติยานะคะ
สวัสดีครับผมอยู่กับผมกันไกลกันนะจันนะครับผมวันนี้เราสองคนก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วก็
ใช่ค่ะ
มาแชร์กันในพอดแคสต์ในวันนี้เลย โดยที่ EP นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเราไปดูกันเลย
MM Podcast
มิวมิวก็แต่งหน้าอยู่แล้วในชีวิตประจำวันทั่วไปใช่
เออ ใช่
ก็คือเนี่ยอยากจะแบบถามมิวมิวว่า คิดว่าผู้ชายแต่งหน้าเนี่ยแปลกไหมแบบแต่งหน้าไปเรียนแต่งหน้าไปมอ หรือว่าแต่งหน้าไปใช้ชีวิตทั่วไปอ่ะ
ในความคิดของมิวมิวเนี่ยมิวมิวคิดว่าไม่แปลกนะคะ เพราะว่าสมัยเนี้ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ผู้ชายเนี่ยสามารถแต่งหน้าไปเรียนไปทำงานหรือว่าeveryday ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งการแต่งหน้าผู้ชายเนี่ยก็คือแบบว่าโทน feel เกาหลี makeup no makeup นั่นเองค่ะ
อืมใช่ ถ้าเป็นมุมมองของกันไกรเนี่ยกันไกรรู้สึกว่าผู้ชายก็สามารถแต่งหน้าไปใช้ชีวิตได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็คงไม่อยากจะออก
ใช
จากบ้านไปแบ่ บว่าโทรมๆหรอกเรานี่รู้สึกว่าแบบว่าเราก็สามารถที่จะแต่งหน้าไปเรียนที่มอ
ค่ะ
แต่งหน้าไปใช้ชีวิตเพราะถ้าสมมติเราอ่ะสมมติเราอ่านหนังสือสอบถึงดึกแล้วเราไปหน้าโทรมๆเนี่ยแล้ววันนั้นมี present มีหลายๆอย่างมีถ่ายรูปเนี่ยกันไกรรู้สึกว่าแบบมันก็คงจะดูโทรมดูแล้วถ้าแบบวันที่ผู้หญิงอะแต่งหน้าปกติละสมมติมิวมิวยกเครื่องสำอางมาด้วย และมีเพื่อนผู้ชายเดินไปขอ
อ่า
ยืมเครื่องสำอางแต่งหน้าหน่อยมิวจะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยเขาสามารถใช้เครื่องสำอางของเราได้ไหมหรือว่าคิดว่าเป็นยังไง
นี่ว่าให้ใช้ได้เลยค่ะแบบว่าเดี๋ยวนี้มันก็อะไรหลายๆอย่างที่แบบแต่งหน้าได้ปกติผู้ชายก็ไม่แปลกนะคะที่จะมายืมเราเขาก็อยากแบบอยากหล่ออยากอะไรอย่างเงี้ยคือมายืมเราได้เลยค่ะก็อยากจะถามคุณไกลนะคะว่าคุณใช้งบประมาณซื้อเครื่องสำอางประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ที่ใช้ใช่ไหมแบบอ่ะถ้าเป็นพีพีเนี่ยพีพีใช้เท่าไหร่แบบว่าสมมติจะซื้อเครื่องสำอางมาหนึ่งเซตแต่งแค่ everyday look ได้เนี่ย
ก็ตัว BP เนี่ย BP คิดว่า BP ใช้ประมาณอยู่ที่ประมาณ700ถึง1,000
ช่วงแรกๆที่แต่งหน้ายังไม่ได้แบบว่าใช้ของที่แบบเวอร์ขนาดนั้นคือ ถ้าเอาแนะนำเลยเราสามารถซื้อคอนซีลเลอร์ซื้อ cushion หรือรองพื้นเนี่ยจากเซเว่นได้ ซึ่งใช้ดีด้วยแบบว่าใช้แค่เป็น tint ก็ได้แล้วก็ซื้อฟองน้ำเพิ่มหน่อยอ่ะอาจจะมีลิปแล้วก็แป้งให้รู้สึกว่าหน้ามันฟูขึ้นมันเต็มขึ้นเราอาจจะต้องแบบว่าลองแต่งหน้ากันดูหน่อย แต่ถ้าแนะนำเนี่ย สิ่งที่แบบว่าเริ่มต้นเลยที่ควรจะมีก็ควรจะมีอ่ะรองพื้นหรือ
กันแดด
cushion อ่ะมีกันแดดทา แล้วก็อ่ะถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าอยากเติมสีสันให้กับหน้าหน่อยก็ต้องมี
มี ลิปมัน
ลิปมัน
ลิปมันก็สีก็ได้ไม่สีก็ได้ทำให้ปากดูอวบอิ่ม
ใช่แล้วก็ต้องมีสมมติอยากแก้มฝาดมามอ
ก็คือมี blush ไม่ว่าจะเป็น blush ครีมหรือ blush ฝุ่นก็ได้
ฝุ่นใช่ใช้ได้หมดเลย
แต่แนะนำว่าถ้าเป็น blush ครีมจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้แก้มดูละมุนมากกว่าฝุ่น
ใช่แล้วก็ค่อยใช้บัตรฝุ่นในการแบบว่าเติมเข้าไปตอนเราเสร็จแล้ว
ใช่
คุณมิวมิวเนี่ยอยากจะแนะนำอะไร แบบเครื่องสำอางเบื้องต้นที่สามารถจับต้องได้ทั้งราคาทั้งสถานที่ซื้อเนี่ยให้อะไรกับนี้บ้าง3อย่าง
อย่างที่มิวมิวพูดไปมิวจะแนะนำเลยค่ะที่7-Eleven คือทุกอย่างจับต้องได้หมดเลยตัวมิวมิวเนี่ยใช้3อย่างนะคะก็คือ1
เซเว่น
BB ของ Clear Note อยู่ในราคาที่49บาทอย่างที่ใช่ค่ะอย่างที่2เนี่ยลิปสติกของ
บีบี
C2C ราคาก็49บาทเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
อย่างที่3นะคะอยู่ที่แป้ง BB ของพรนะคะที่15บาทซึ่งราคาพวกนี้จับต้องได้หมดเลยค่ะ
อืม คือถ้ามีสามอันนี้ก็คือสามารถแต่งหน้าออกจากห้องได้เลย
คือสวยเลยใช่
บีบีเป็น cushion ใช่ไหม
ใช่ feel นั้น
เป็น cushion ก็แต่งหน้าได้จริงๆ
ใช
ทางที่พูดแต่ถ้าจะให้นี่แบบว่าเติมเข้าไปหน่อยก็อาจจะแบบสมมติก่อนแต่งหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องลงกันแดดก็แนะนำเป็นกันแดดของ
่ อ่าใช่ค่ะ
Clear Nose
ใช่เคียโนต
น่าจะ 49 บาทใช้ดีเหมือนกันแล้วก็อ่ะมี
49 บาทใช่
cushion และมีแป้งและอ่ะบางคนอาจจะอยากได้ลิปมันหรือว่าเป็นลิปสี
อยากได้ลิปมันใช่
ถ้าลิปอะกันไกจะใช้เป็นแบบไม่ลิปมันก็ lip tint 2 อย่างแบบว่าถ้าเป็นลิปมันเนี่ยก็จะแนะนำเป็นของ
อ๋อ
Nivea ก็ราคาที่49 บาทเหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็น lip tint เนี่ย ก็49 บาท
อ่า
จำยี่ห้อไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้เป็นลิปมันเป็น lip tint ที่แบบว่าทาได้ง่ายส่วนสุดท้ายเลยเนี่ยที่ขาดไม่ได้สำหรับกรรไกรเลยก็คือ บัตรแก้ม
อ่าทำให้ดูแบบมีชีวิตชีวาห่น่อย
ใช แต่อันนี้อาจจะต้องไปแบบว่าที่วัดสารที่อะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถไปหาดูได้ถ้าบัตรที่แนะนำเลยที่ชอบเลยก็คือของ 4U2
โอ้ย
ราคาไม่แพงราคาอยู่ที่
ราคาที่199หรือว่า179บาทนั่นเองค่ะ
ใช่ราคาก็จะอยู่ที่199หรือว่า179อ่ะอันนี้อาจจะเป็นส่วนที่ add on เติมขึ้นไปอีกบางคนอาจจะไม่อยากปัดแก้มแต่ว่าถ้าสมมติเราจะปัดแก้มแต่เราก็อาจจะต้องเติมให้มันดูมีสีขึ้นมาหน่อยแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็แนะนำ trick กันไปเยอะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เป็นการบอกอีกว่าทุกคนก็สามารถแต่งหน้าได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ใช่ จะได้เสริมความมั่นใจทุกคนด้วยค่ะ
ถูกมี
ซึ่งการแต่งหน้าเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกเลยค่ะแต่งยังไงก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีเป็นถ้างานใครที่อยากดูเรามาแนะนำอะไรอีกใน EP ต่อไปว่าอยากให้แนะนำลุคแต่งหน้าแนะนำโทนแนะนำการเลือก personal color ยังไงที่มันลึกล่งไปอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยว
ใช
EP หน้าเราจะหยิบขึ้นมาพูดกันอีกในประเด็นนี้และ EP หน้าเราอาจจะมีแขกรับเชิญก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ฝากติดตามรายการ MM Podcast ของพวกเราด้วยนะครับในช่วง Beauty for You วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย